ในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวรวุฒิ อุตสาแท้ ประธานสภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์ พัฒนาสังคม กรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ประธานคณะกรรมการดำเนินงาน พิธีแต่งตั้ง ทูตสภา ทูตสภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์ พัฒนาสังคม ทูตสิ่งแวดล้อม สภาองค์กรเยาวชนสร้างสรรค์ พัฒนาสังคม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิธีมอบรางวัล Thai Smart Children of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด ในฐานะเด็กดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเพชรเมืองเหนือ ในฐานะเด็กดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แนวคิด วัฒนธรรมล้ำค่า สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น กลิ่นอารยธรรมล้านนา ทรงคุณค่าละอ่อนเมืองเหนือ พิธีมอบรางวัล สุดยอดเด็กดีเด่นและครูต้นแบบดีเด่น เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลนาคราชนาคา ครั้งที่หนึ่ง ภายใต้โครงการ ฮีตวัฒนศิลป์ บุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อชุมชนสังคม และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการจัดงานพิธีมอบรางวัลในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเชิดชูเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจ ให้บุคคลที่พร้อมด้วยคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ความสามารถ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมถึงอุทิศตนบำเพ็ญเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น สังคม และประเทศชาติ รวมถึงตอบแทนคุณแผ่นดินในรูปแบบต่างๆ รวมถึงบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล และเพื่อยกระดับศักยภาพของเด็กสู่การเป็นพลเมืองโลกอย่างมีประสิทธิภาพ Global Citizen